สวัสดีครับ วันนี้จะพา มาชม การเก็บฟางนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ ทางสวนธนพัฒน์สกลนครได้ทำการ ให้รถนะครับมาอัดฟางนะครับ วันนี้ทางสวนก็ได้ลงมาที่แปลงนานะครับ มาเก็บ นะครับ ก้อนฟางที่อัดนะครับ ไป เก็บที่สวนนะครับ ครับไล่เก็บเป็นแปลงนะครับ ก็มีนะครับ นะครับ ก็เราก็จะนำไป คุมนะครับ โคนไผ่ นะครับ
ค่ะแล้วนี้เราก็ได้เก็บ ประมาณร้อยกว่าก้อนค่ะ เราจะเก็บทยอยเก็บไปไว้เพื่อใส่ไผ่ค่ะ นี่เลยค่ะเขาอัดมาให้เราเรียบร้อย เดี๋ยวนี้เราก็จะเอาไปเก็บไว้ ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ